อันนี้เป็นดอกซากุระแท้นะท่านผู้ชม ดอกซากุระแท้ที่ ที่ม่อนแจ่มนะท่านผู้ชม แต่ว่า มันยังไม่บานเต็มที่นะท่านผู้ชม แต่ว่า ก็คือ ซากุระแท้ๆนะท่านผู้ชม ซากุระที่มาจากญี่ปุ่นเนาะ ก็เลยแบบว่าเห็นสวยๆก็งามๆก็อยากจะถ่ายบรรยากาศ มาให้ทุกท่านดูเนาะเผื่อบางท่านยังไม่มีโอกาสมาม่อนแจ่มเนาะ วันนี้ Tatarr พาเที่ยวมีโอกาสมาม่อนแจ่มก็ก็เลยถ่าย ดอกซากุระของจริงนะท่านผู้ชม ของจริงจากญี่ปุ่นเลยนะ เนี่ยของจริงๆเลยนะ ของแท้เลยนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะท่านผู้ชม ดอกซากุระแท้ๆ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เห็น เอ่อเขาปลูกดอกพญาเสือโคร่งแล้วก็ดอกซากุระไว้เยอะเหมือนกันท่านผู้ชม ช่วงไหนที่ออกดอกพร้อมกันนี่น่าจะสวยงามอยู่นะท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้เป็นดอกซากุระที่ ที่ยังไม่บานเต็มที่เนาะ ยังไม่บานเต็มที่ก็คือก็คือแบบว่า เห็นแล้วก็คือชอบอะเพราะว่าเราเราคนชอบดอกซากุระเนาะ เห็นแล้วเราก็ชอบอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้ดู อาจจะไม่ไม่บานมากไม่สวยมาก แต่ว่าก็ เห็นแล้วก็ประทับใจนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีโอกาสไปญี่ปุ่นแล้วก็ ดูที่เมืองไทยก็ได้ ดอกซากุระ ซากุระอยู่เมืองไทยเนาะ ว้าว สวยมากสวยมากเนี่ย เนี่ย พอพอแก้ขัดได้ดีกว่าไม่มีให้เห็น <laughs> ซากุระแท้ๆเลยนะ ดอกแท้เลยนะท่านผู้ชมดอกแท้เลยนะ แท้ๆเลยนะ นี่ท่านผู้ชม เขาปลูกเป็นแถวยาวเลยท่านผู้ชมเนี่ยปลูกเป็นแถวยาวเลย อนาคตนี้ต้องสวยแน่ๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยปลูกแถวยาวไปนู่นเลยเนี่ย ต้นซากุระเป็นแถวยาวเลย อีกสักไม่ไม่เกินสี่ห้าปีนะ พอดอกซากุระเขาเริ่ม เริ่มแบบโตเต็มที่เนาะก็ก็จะบานพร้อมกันโอ้โหท่านเอ๋ย ม่อนแจ่มนี่แหละเป็นสถานที่ที่เรา ควรจะมาอีกที่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้ดอกซากุระกำลัง เขาเพิ่งเอามาปลูกคงไม่นานอ่ะท่านผู้ชม มันก็เลยยังไม่สวยงามเท่าไหร่แต่ถ้านานๆไปนะ ออกดอกพร้อมกันนะโอ้ย ม่อนแจ่มนี่แหละเป็นอะไรที่น่ามามากที่สุดท่านผู้ชมเนี่ยดูสิ เนี่ยดูสิดูสิเขาปลูกเป็นแถวยาวเลยท่านผู้ชมยาว เป็นสิบสิบเมตรเลยนะ แต่ว่ามันยังไม่โตเท่าไหร่เลยท่านผู้ชมมันยังเล็กอยู่ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ซากุระซากุระ อากาศดีดีอากาศเย็นสบาย ลมพัดมาเอื่อยๆท่านผู้ชม ลมพัดมาเอื่อยๆเย็นวาบวาบวาบ